เราเห็นข่าวในทีวีเขามาบุกรุกวัดวัดก็โดนคุกคามแล้วศาสนาจะอยู่ยังไง พ่อแม่ทำไร่ทำสวนเราเป็นพี่คนโตบางทีตอนเช้ามีไข่อยู่ฟองนึงต้องแบ่งกินครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปโรงเรียนอีกครึ่งหนึ่งบางวันก็ไม่มีข้าวกินหิวก็ดื่มน้ำก๊อกมันไม่มีจะกินอ่ะเราต้องหาวิธีเอาตัวรอดจบมสามแล้วไปเรียนต่อต่างอำเภอหาเงินเองเรียนเองพ่อแม่ไม่เคยส่งเสียสู้ชีวิตของเราเองแล้วก็ไปอยู่บ้านป้าเวลาตื่นนอนมาตีสี่นะเราต้องมานึ่งข้าวแล้วก็กอดเข่าง่วงนอนอยู่หน้าเตาไฟบางทีก็เอาหนังสือมาอ่านแล้วป้าเขาตนีทีเหนียวไม่กินอะไรบางทีก็หิวมากเอาข้าวจิ้มน้ำปูบ้างจิ้มกะปิบ้างไม่มีกับข้าวเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องขออนุญาตป้าไปรับจ้างทำนาวันละยี่สิบบาทสองวันก็สี่สิบบาทแล้วก็กินเป็นอาทิตย์ยังเหลือเงินเก็บไว้ให้แม่ได้อีกพออยู่ได้สักปีหนึ่งเราก็อยู่ไม่ไหวแล้วก็บ้านอีกหลังเห็นเราขยันก็เอาเราไปอยู่อีกแต่เขาตนีทีเหนียวเช่นกันอ่านหนังสือเนี่ยห้ามเปิดไฟก็จุดเทียนอ่านโอ่งมังกรเต็มบ้านต้องให้เราตักน้ำเช้าสิบห้าหาบเย็นสิบห้าหาบถูบ้านกวาดลานให้เรียบร้อยก่อนไปโรงเรียนชีวิตลำบากมาก จบมหกแล้วก็เข้ามาอยู่เชียงใหม่ไปทำงานร้านอาหารเยอรมันในร้านนั้นมันมีห้าภาษามีภาษาเบลเยียมฝรั่งเศสสเปนเยอรมันอังกฤษเราจะต้องอ่านทุกเมนูให้ได้เอาภาษาอังกฤษเป็นหลักพออยู่ไปสองปีมันก็อ่านได้หมดเลยพอจากนั้นชีวิตก็ดีขึ้นหน่อยเป็นผู้จัดการร้านแต่สุดท้ายทำงานกับเขานะหกเดือนเขาโกงเงินไม่ให้เงินเดือนเราเราก็ลาออกจากนั้นเราก็ไปนั่งเป็นแขกก็สั่งเบียร์สั่งอาหารมาเต็มเราก็เอาเบียร์เททิ้งอย่างเงี้ยเงินเดือนนั้นก็หักไปเลยแล้วจากนั้นมันก็อยู่ในเชียงใหม่ไม่ได้มากรุงเทพก็มีเงินติดตัวก็ไม่พอเช่าห้องเดินจากราชเทวีอ้อมไปสุขุมวิทไปพระโขนงมาหางานทำแล้วก็ย้อนมาสุขุมวิทยี่สิบสามมันร้านเยอรมันเหมือนกันเมียเจ้าของเป็นคนไทยเขาก็เลยช่วยไปบอกผู้จัดการว่าให้รับคือเก่งมีความรู้กำลังก็มีสติปัญญาก็มีแต่ทำไมเราไม่มีเงินเลย แล้วก็มาขายของที่สวนจตุจักรขายหมวกขายกระเป๋าขายรองเท้าขายไม่ค่อยดีหรอกแล้วก็โดนคุกคามตลอดเพราะว่าบางทีเห็นเราขายดีเขาก็รังแกเราวันหนึ่งมีพระธุดงค์ตอนปีใหม่แล้วก็ผ่านหน้าสวนจตุจักรเห็นคนมานั่งเลี้ยงกันเต็มเลยเกิดความปลื้มตะลึงโอ้โหทำไมมันมีแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นพระเดินมาแล้วเขาก็ยื่นดอกกุหลาบให้ถุงหนึ่งแล้วก็โปรยไปร้องไห้กลับไปถึงบ้านยังปลื้มแล้วน้ำตาไหลเพราะไม่เคยเจอไงตั้งแต่เจอพระธุดงค์ตอนนั้นชีวิตเปลี่ยนเริ่มขายดีขึ้นพระธุดงค์มาต้นปีพอใกล้สิ้นปีแล้วก็มีรถแล้วก็เปลี่ยนทำเลด้วยนะพอมาเปลี่ยนมาอยู่ข้างนอกแล้วขายดีขึ้นเจอคนดีเจอลูกค้าดี จากนั้นก็เราเห็นข่าวในทีวีเขามาบุกรุกวัดวัดก็โดนคุกคามแล้วศาสนาจะอยู่ยังไงเราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องไปแล้วเราขับรถเข้ามาตรงตลาดกลางมาดูวัดว่ามันไม่ดีไงแต่ทหารก็เยอะนะเขาเหมือนจะปิดทางเห็นคนมานั่งสมาธิข้างทางตรงตลาดกลางแบบน้ำมีจำกัดอาหารก็มีจำกัดคนเนี่ยต้องนอนกับพื้นหมดเลยพระก็กางเต็นท์นอนกับพื้นร้อนมากเราก็มานอนคืนหนึ่งแล้วจากนั้นเขาก็เริ่มเปิดวัดแล้วก็มาธรรมกายเจดีย์โอ้ Amazing อ่ะจากนั้นเขาก็จัดตักบาตรอยู่หน้าเจดีย์แล้วก็เห็นพระเห็นเณรนั่งเต็มเจดีย์เลยเรียงเป็นระเบียบโอ้ปลื้มปลื้มเหมือนที่เห็นเคยเจอพระธุดงค์ทุกจุดของวัดทำไมมันสะอาดจังเลยเกิดความศรัทธาหลวงพ่อขึ้นทันทีพระที่ดูแลที่นี่คงจะสุดยอดในโลกนี้คงมีที่เดียวอ่ะ พอจากนั้นก็ฟังหลวงพ่อทั้งวันทั้งคืนฟัง case study คำสอนหลวงพ่อทำให้เราใจเย็นให้ทำบุญรักษาศีลนั่งสมาธิเจริญภาวนายิ่งให้ยิ่งได้เราเข้าใจเราขาดบุญนี่ถ้ามีบุญเนี่ยเรารวยแล้วตอนนั้นพอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็ไปเซ้งแผงเขาเขาก็คิดหกแสนแต่ทางมันตันพอจากนั้นประตูมันเปิดทางไม่ตันจากแผงหกแสนกลายเป็นแผงละสองล้านมันพลิกชะตาชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือแป๊บเดียวล้านแป๊บเดียวล้านจนมีเงินเก็บซื้อบ้านแถมสวนให้อีกจากนั้นพออีกสองปีเราก็ได้ตึกตรงตลาดกลางนั่นเลยชีวิตมันดีขึ้นทุกอย่างเลยเพราะว่าเรามาปกป้องพระพุทธศาสนามาเจอพี่หมวยก็ชวนทำประธานกฐินเราก็ทำทันทีเลยกะว่าจะทำทุกปีที่ผ่านมาใช้ชีวิตสมบุกสมบัติความตนีทำให้ยากจนเราไม่เอาด้วยฉะนั้นเราสลัดความตนีออกถวายแต่ของดีๆคือละเอียดประณีตแล้วก็สะอาดทำส้มตำบ้างอาหารทางเหนือบ้างใส่ถุงแล้วไปวางถวายตรงนั้นตรงนี้คือบุญทั้งนั้นเลยเห็นพระเต็มหอฉันโอ้มันปลื้มทำสุดๆไปเลยเพราะว่าเรายิ่งให้เรายิ่งรวยเราก็เลยอยากจะให้พระให้เณรและให้คนคือการให้เนี่ยมีความสุขมากกว่าการรับให้ใจให้ความรักความปรารถนาดีกับเขาให้ธรรมะให้คำสอนหลวงพ่อบอกต่อๆไป